สวัสดีครับ กับบรรยากาศยามมื้อแลง อากาศร้อนๆอยู่ไต้หวัน ก็สิมีเรื่องมาเว้าให้ฟังเนาะครับ งานภายในเดือนหน้าเนาะ ภายในเดือนหน้า สิ้นเดือนนี้แหละ ที่จะมีที่เอเจนซี่เพิ่นจะหาคนมาลงก็มี น่าจะเป็นงานหัวหอมใหญ่ แล้วก็งานกระเทียมนะครับ เป็นส่วนหลาย ลิ้นจี่ก็กำลังออกดอก กับหลายๆอย่างก็กำลังเบิดไป พวกงานตัดผักก็มีเรื่อยๆครับผม มันสิมีช่วงเดือน เดือนเมษา เมษาพฤษภานี่ ถ้าบ่มีงานกระเทียมนี่มันสิ มันเข้าหน้าร้อนบ้านเขาเนาะ มันสิยุติการปลูกหลายๆอย่างนะครับ บางคนที่ ที่มาใหม่หรือบ่เข้าใจใน ใน ในช่วงนี้ ก็สิว่างานบ่ค่อยมี อยากย้ายงาน ก็ผมขอให้เบิ่งก่อนนะครับ อย่าฟ้าวว่าพากันย้ายงานให้เบิ่งก่อนว่า ตรงที่เจ้าอยู่เป็นจั่งใด เถ้าแก่โอเคบ่ ก็คืออย่าเพิ่งอยากย้ายงานในช่วงนั้นนะครับ เพราะว่าแม่นย้ายไปก็บ่มีงานคือเก่า ก็เสียเงินเสียทองไปซื่อซื่อ ให้ปักหลักอยู่ก่อนให้พ้นเดือน เมษาพฤษภา ช่วงมิถุนากลางเดือนมิถุนา ก็สิเริ่มนะครับ งานก็สิเริ่มหลายขึ้นมาอีก มันก็สิเป็นช่วงที่มีแล้วก็ช่วงที่หาย มันก็สิหมุนเวียนกันอยู่แบบนี้ล่ะครับ คือจั่งผม มีงานหลาย จั่งซี้ คือจั่งผมเฮ็ดข้าวเฮ็ดหยัง ประมาณปลายเดือนนี้ผมก็เบิดละ งานผมก็หมดคือกัน ปลูกข้าวพอมันปลูกเบิดแล้วผมก็บ่มีแนวเฮ็ด ผมก็สิไปแบบ รับจ็อบเข้างานอาร์ไบต์นำหมู่เพิ่น ก็คือผมก็ภาษาผมก็ได้เนาะครับเนาะ ผมก็พอได้ภาษา ก็สิไป ถอนกระเทียม งานกระเทียมครับผม เข้างานกระเทียม ชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบ มื้อหนึ่งก็ ประมาณสิบชั่วโมง สิบชั่วโมง สิบเอ็ดชั่วโมงก็ตกเกือบมื้อละสามพันครับผม ต่อมื้อ แต่ว่าถ้ามากับสายงานเอเจนซี่หรือเอเจนซี่เพิ่นหาให้ก็เต็มที่ก็บ่เกินพันสาม พันสี่ ประมาณนั้น อ้าว โอเคครับผม ก็ฝากฝากไว้ครับ ในช่วงที่มันบ่มีงานก็มีนะครับเด้อ ให้เข้าใจตรงนี้นำเด้อครับ